อะไรอย่างนี้แคล้วคลาดปลอดภัยโอ้โหสุดยอดมากๆคือโอ้โหจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับรถด้วยนะของผมอันนี้ไม่ไม่ใช่ตัวผมเองนะคือเป็น
ใช่ใช่ สุดยอดสุดยอด อ่า
ที่รู้จักกัน
ครับผม
เป็นคุณแม่แล้วแหละเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเขาเดินทางโดยรถทัวร์
ฮะ อ่า
ไปกันเป็นทัวร์เป็นคณะเลยแล้วก็นั่งรถไป
ครับ
คืออารมณ์ประมาณว่าเขาสามารถที่จะแบบว่าเห็นเบาๆอ่ะอารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะเห็นก่อนนิดนึงเหมือนมีอะไรมัน
อ่าฮะ อ่าอ่า อ่า สัมผัสที่หกอ่า
อ่าเป็นสมาธิหกนิดนึงเสร็จปุ๊บเนี่ยวันนั้นที่เขานั่งรถทัวร์ไปก็นั่งหลังคนขับเขาแต่แต่ถัดไปตรงช่วงกลางๆหน่อย
ครับครับ
เขาก็อารมณ์ประมาณว่าเป็นคำเล่าโบราณกันมาว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เห็นเงาหัว
ครับ อ่า
ไอเนี่ยถึงคาด
อ๋อครับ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 ผม
นะนึกออกใช่ไหมพี่บง อ้าวเดี๋ยวเล่าต่อไปรับสายก่อน
<laughs> รับสายก่อน
<laughs> เอาไปรับสายก่อนดีกว่าสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ธนานันชัยครับผม
พี่พระนันชัย
ชื่อเล่นเอาเอาเรียกง่ายๆครับพี่
ชื่อเล่นพี่ชัยได้ไหม
ใช่ครับผม
พี่ชัยพี่ชัยครับ
อ๋อพี่ชัย อ่าพี่ชัยอยู่แถวไหนครับพี่ชัย
อยู่สุราษฎร์ครับผม
สุราษฎร์
โอ้โห ทางใต้พอดีเลย
คนสุราษฎร์นี่
หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
คนสุราษฎร์ครับ
อ่าหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะเลย
ครับ พี่ชัยมีอะไรจะ
นี่ไว้ต่อ
ครับมีเขื่อนครับ
สอบถามพี่มหาครับผม
ฮัลโหล
ครับ
พี่ชัย
ฮัลโหล
ผม
มีเรื่องอะไรจะเล่าให้
ครับ
มี
ฟังไหมครับ
อ๋อจะจะสอบถามว่าหลวงปู่ทวดรุ่นพิมพ์ตุ๊กตาที่มีตะกรุดใต้ฐานนะใครเป็นคนสร้างครับ
อ๋อพิมพ์ตุ๊กตาที่มีตะกรุดไข่ใต้ฐาน
ตูดใต้ใต้ฐาน
ครับผม
ใครเป็นคนสร้างเหรอครับ
ครับ
อ่าพี่มหาพอรู้ไหม
อ่ะพี่มาหาเลยฮะ
มามีแต่ถ้าเกิดเป็นปีศูนย์เก้าเนี่ยนะครับที่ที่เขาเรียกว่าพิมพ์มีตุ๊กตาเนี่ยอันนั้นจะเป็นปีศูนย์เก้าแต่อันนี้ถ้าเป็นอันนี้จะเป็นเนื้อว่านหรือว่าเป็นเป็นเนื้ออะไรครับ
ครับ
เนื้อว่านครับ
อ๋อเป็นเนื้อว่าน
อ๋อเป็นเนื้อว่านเนื้อว่านผม
ไม่สันทัด <laughs> ก็คิดว่าคงเอานี้ผมตอบแทนพี่มหาดีกว่าเพราะว่า
ไม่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 สันทัดจริงๆครับ
อ่า
ผมผมจะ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 นิยมมันพระใหม่ๆ
อ่ะ
ก็คงจะเป็นรุ่นหลังๆนะครับที่ที่เกจิอาจารย์สร้างยุคหลังๆมาแล้วก็มีตะกรุด
อ๋อ
ลงอักขระเลขยันต์ม้วนตะกรุดอุดอุดเข้าไปใต้ฐานนะครับผม
อืม
อาจจะเป็น
ครับผม
จันนองหรือเปล่า
อ่าอาจจะเป็นอาจารย์นองก็ได้นะครับวัดไซขาวนะครับ
อืม อ่า
อ๋อครับผม
ครับผมแต่ว่าถามอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดีครับศักดิ์สิทธิ์แท้แน่นอน
ครับ จริงๆแล้วหลวงปู่ทวดต้องบอกว่าไม่ว่าจะรูปไหนองค์ไหนได้หมดเลย
อ่า ครับ
ครับ
พี่ชัยมีอะไรสอบถามอีกไหมครับ
แล้วก็มีแล้วหลวงปู่ทวดวัด วิหารเนื้อตะเคียนพันปีครับเป็นไงบ้าง
อ๋อก็คือจะถามว่าดีหรือไม่ดีอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้ดี
อ๋อ
อ๋ออันนี้ดีอยู่แล้วครับ
อยู่แล้ว
อ่าดีอยู่
ดี
ดีฮะ
แล้วอ๋อดีอยู่
แน่นอนครับ
ยังไงก็ดี
แล้วครับ
เป็นรูปหลวงปู่
ไม่ว่าจะเป็นวัดไหนก็ตาม
ใช่ครับ
ใช่
ที่เขาเรียกว่าทำการสร้าง
ครับ
นะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยต้องบอกว่าดีหมด
ใช่ครับอ่าพี่ชัยอันนี้ก็ดีครับผมพี่มหามอบให้เลยครับ
พี่ชัย เป็น original เลย
ครับผม
นะครับสำหรับรูปแบบ
เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับแต่ย้อนยุค
ครับผม
ปีห้าสี่พี่พี่ชัยฝากเบอร์โทรศัพท์และที่อยู่ไว้นะครับผม แล้วเราทาง
ฝากเบอร์โทรไปแล้วครับผม
อ่าทางทางทีมงานแล้วจะจะจัดส่งไปให้แต่ว่าถ้ามีอะไรสอบถามอีกเบอร์พี่มหาหน้าหน้า
ครับผมอาเลย ครับผม หน้าจอแล้วนะ
หน้าจอเราเลยนะครับ
ศูนย์แปดหกหกหกเจ็ดสามสองหกห้าหรือว่าไปเจอพี่มหาได้
ครับผม ที่
พันทิพย์งามวงวาน
พันทิพย์งามวงวาน พี่มหาเราจะ
ขอบ
ยังไม่ไป
ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณพี่ชัยครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ
พี่ชัยของฮะผมจะบอกว่าขอบคุณพี่มหาอีกแล้ว
อ่าพี่มหายังไม่ได้ วันนี้
ยังไม่ได้เล่าเลยอ่ะ
ยังไม่เล่าอะไรมากมาย
โอ้ตายแล้ว
พี่มหาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มีทีเด็ดกว่านี้
จริงเหรอพรุ่งนี้พี่มหามาครับ
พรุ่งนี้มาอีก
ครับ
เอาโอเคขอบคุณมากเลยครับให้เกียรติโอ้โหสองวันเลย
มาอีกให้เกียรติเราสองวันเลยพี่มหา จริงๆ
มาสองวันติดแบบนี้หาน้อยคน
ใช่ ก็จริงๆถ้าไม่ใช่พี่เนี่ย พี่มหาไม่มานะ
อันนี้ต้องขอบคุณพี่พงษ์ด้วยนะ
ไม่ใช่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 ว่า <laughs> ไม่ใช่พี่พี่มหาว่าถ้าไม่ใช่พี่พี่มหาจะไม่ไปไหน
อ๋อ
จะอยู่แต่ที่นั่นแหละ
พี่เนี่ยผมไปที่พันทิพย์งามวงวานมาท่านผู้ชมเป็นตัวป่วนก็ไม่ทั่วเลยเนี่ยพี่พงษ์เนี่ยเดินไปตรงโน้น
เหมือนอยู่ในกุฏิอะ
ครับผมแล้วต้องขอบคุณพี่มหาเป็นอย่างมากเลยให้เกียรติน้องครับ
ตรงนี้อยู่เรื่อยนะครับพรุ่งนี้ แค่วันนี้ขอบคุณพี่มหาไว้ก่อนนะฮะแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันอีกอย่างแน่นอนขอบคุณมากครับพี่มหาครับ
มีเจออีกครับขอบคุณพี่มหาครับ
ครับสวัสดี
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เพิ่งไปแค่สามเหรียญพรุ่งนี้เดี๋ยวมาแจกกันต่อนะครับเรื่องราวของหลวงปู่ทวดยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้แล้ว
ใช่ ใช่ นี่ยังมีที่โชว์เนี่ยแต่และยังไม่ได้บอก
โอ้ ยังไม่ได้โชว์เลยอะ
ยังไม่ได้โชว์ยังไม่บอกแต่ว่าเป็นพรุ่งนี้เป็น
สวยงามมาก
อันนี้เป็นไฮไลท์
ใช่เป็นไฮไลท์นะครับมาพูดถึงกันวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เรื่องราวของอาจารย์ทิมด้วยที่จะมาพูดถึงวันพรุ่งนี้แล้วก็เรื่องของผมด้วย
อ่าเป็นไฮไลท์ ครับผม ใช่ครับ ใช่ยัง
ยังเล่าค้างไว้อยู่เลย
ยังค้างไว้อยู่แล้วยังมีเรื่องของพี่มหาอีก
โอ้โหเยอะจังเลยแปดวันได้ไหมเนี่ยอ้าวต้องลาไปก่อนแล้วครับวันนี้นะครับ
โอ้อีกเยอะเลยนะครับ <laughs> ครับผม
ครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามมากด้วยนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้
ครับ
สิบโมงสิบห้า กับรายการคนมีของวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบ